พระพุทธเจ้าเมื่อได้อัครสาวกที่มาช่วยพระองค์ในการประกาศพระศาสนาเนี่ยก็จะทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้เลิศในด้านต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพระอริยสาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ครั้งพุทธกาลสิ่งที่เราจะต้องดูสิ่งที่เราจะต้องศึกษาก็คือหนึ่งก็คือว่าพระสาวกที่ทันพระพุทธเจ้าส่วนใหญ่ล้วนจะได้อุปสมบทเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือการบวชโดยพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจะเป็นผู้เลิศในด้านต่างๆนะครับซึ่งเราต้องการจะรู้เรื่องอะไรก็หาความเป็นเลิศของ พระสาวกเหล่านั้นแล้วเราก็ไปศึกษาได้แต่ว่าในบรรดาสาวกทั้งหมดของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่สององค์ครับที่ได้รับการประกาศว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวาแล้วก็เบื้องซ้ายทุกท่านก็คงจะรู้จักนะครับนั่นก็คือพระสารีบุตรเถระเป็นอัครสาวกเบื้องขวาพระโมคคัลลานะเถระเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายพระสารีบุตรเถระเนี่ยได้รับการยกย่องในการเป็นผู้เลิศทางด้านปัญญาก็คือในพุทธศาสนาเนี่ยต้องถือว่าพระสารีบุตรมีปัญญามากจะด้อยกว่าหรือว่าจะน้อยกว่าก็แค่พระพุทธเจ้าเท่านั้นส่วนพระโมคคัลลานะเนี่ยก็เป็นผู้ที่ได้รับการประกาศว่าเป็นผู้เลิศในทางด้านอิทธิฤทธิ์ก็คือว่าถ้าจะให้ว่าเป็นการแสดงฤทธิ์เดชเนี่ย ก็จะหย่อนกว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอาละครับวันนี้เราจะมาดูความเป็นเลิศของพระอัครสาวกเบื้องขวา ก็คือพระสารีบุตรครับ ดูว่าท่านมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ทำไมจึงมาบวช แล้วก็บวชแล้วเนี่ยทำไมจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในด้านปัญญา วันนี้เราจะเริ่มจุดเริ่มต้นของพระอัครสาวกที่ชื่อว่าสารีปุตตะเถระหรือสารีบุตร โดยเราจะไปจับตำนานของท่านตั้งแต่ท่านถือกำเนิดเกิดมาในเมือง ซึ่งไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์อยู่ที่ตำบลนาลันทา มีหมู่บ้านพราหมณ์อยู่สองหมู่บ้านครับ ในครั้งพุทธกาลหมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านของสองตระกูลนะฮะ เป็นหมู่บ้านของสองตระกูล หมู่บ้านที่หนึ่งชื่อว่าอุปติสคาม และอีกหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าโกลิตะคามนะครับ อยู่ในตำบลนาลันทานะฮะ ในหมู่บ้านอุปติสคามนั้นน่ะมีหัวหน้าหมู่บ้านชื่อว่าวังคันตะ ภรรยาชื่อว่านางสารี และมีบุตรชื่อว่าอุปติสสะ แต่เพราะเป็นบุตรของนางสารี จึงนิยมเรียกกันว่าสารีบุตร นี่ก็คือความเป็นมาของชื่อของท่านสารีบุตรเถระหรือว่าพระสารีบุตรเถระนะครับ ในหมู่บ้านโกลิตคามก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน ภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้านก็ชื่อว่านางโมคคัลลี มีบุตรชื่อว่าโกลิตะ แต่นิยมเรียกกันว่าโมคคัลลานะ ตามชื่อของมารดา ทั้งสองตระกูลเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเป็นสหายกันมานานถึงเจ็ดชั่วอายุคนนะครับ หรือเรียกว่าเจ็ดชั่วโคตรนะครับ มานพทั้งสอง มานพก็คือชายหนุ่มนะฮะ จึงเป็นสหายกัน ก็คือว่าอุปติสสะและก็โกลิตะเนี่ยถือว่าเป็นสหายกันในรุ่นปัจจุบัน โดยมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เข้าศึกษาศิลปะในสำนักของอาจารย์คนเดียวกัน เมื่อจบการศึกษาก็เป็นเพื่อนเที่ยวร่วมสุขร่วมทุกข์กัน หาความสนุกความสำราญ ดูการละเล่นมหรสพตามประสาวัยรุ่น แล้วก็เป็นผู้ที่คิดกันว่าถือว่าให้รางวัลแก่ชีวิตที่เกิดมาในตระกูลใหญ่ และก็เป็นตระกูลที่มั่งคั่งตามเวลาที่สมควรสมควร ก็เรียกว่าในช่วงวัยรุ่นก็ถือ การเที่ยวเตร่ การหาความสำราญเป็นกำไรก็ต้องแน่นอนครับถ้ากล่าวตามนี้ก็ต้องถือว่าหากำไรตั้งแต่ยังไม่ได้ลงทุนเพราะว่า ตระกูลลงทุนเอาไว้ลูกเกิดมาจึงหากำไรซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอุปติสสะโกริตะมาจนถึงยุคปัจจุบัน ด้วยความเป็นผู้ที่มีนิสัยมีความละเอียดอ่อนทางด้านปัญญานะครับสองมานพหนุ่ม อุปติสสะโกริตะซึ่งเป็นสหายกันรักกันมากวันหนึ่งสหายทั้งสองเนี่ยพร้อมด้วยบริวารก็ไปดูมหรสพด้วยกันเช่นเคยแต่ครั้งนี้ดูแล้วไม่มีความสนุกไม่มีความยินดีไม่มีความเบิกบานเหมือนครั้งก่อนๆเลยทั้งสองมีความคิดตรงกันว่าทั้งคนแสดงและทั้งคนดูต่างก็มีอายุไม่ถึงร้อยปีก็จะตายกันหมดไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยกับการหาความสุขความสำราญแบบนี้ เราควรแสวงหา ทางหลุดพ้นจะประเสริฐกว่านี่คือความคิดของอุปติสสะและโกริตะนะครับเป็นความคิดของสองสหายที่ไปดู ลิเกนะ ไปดูการละเล่นวันนี้ดูยังไงยังไงก็ไม่สนุกเพราะความคิดแบบนี้เกิดขึ้นมาทั้งสองเมื่อคิดได้แล้วก็เล่าสู่กันฟังเมื่อทราบความรู้สึกและความประสงค์ของกันและกันแล้วก็จึงตกลงกันนำบริวารฝ่ายละครึ่งหนึ่งก็รวมได้แล้วก็ห้าร้อยคนออกบวชและปรึกษากันว่า พวกเราควรจะไปบวชในสำนักของใคร และอาจารย์ไหนจึงจะดีนี่คือการปรึกษากันนะเป็นเพื่อนก็ต้องปรึกษากันทีนี้ในสมัยนั้นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุด ก็คือ สัญชัยปริพาชกซึ่งเป็นอาจารย์ของสำนักใหญ่ในเมืองราชคฤห์ มีคนเคารพนับถือและมีศิษย์มีบริวารมากดังนั้นอุปติสสะโกริตะจึงพากันเข้าไปขอบวชฝากตัวเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เรียนศิลปวิทยาในสำนักของสัญชัยปริพาชกสำนักของสัญชัยปริพาชกเนี่ยตั้งแต่มานพทั้งสองมาบวชอยู่แล้วเนี่ยก็มีความเจริญรุ่งเรืองเจริญด้วยลาภสักการะ และผู้คนก็ มีความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก มานพทั้งสองศึกษาอยู่ในสำนักนี้ไม่นานก็สิ้นความรู้ของอาจารย์ ก็คือว่าสัญชัยปริพาชกมีความรู้เท่าไหร่ อุปติสสะ และโกริตะ คือสารีบุตรและก็โมคคัลลานะนี่เรียนรู้จนจบจนหมด หมดไส้หมดพุง อาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะสอนอีกต่อไป เมื่อพิจารณาดูแล้ว อุปติสสะและโกริตะก็คิดว่าการบวชอยู่ในสำนักนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ลัทธินี้มิใช่ทางเข้าถึงความหลุดพ้น เราควรพยายามแสวงหาอาจารย์ผู้ที่สามารถแสดงโมกขธรรมแก่เราจึงจะเป็นหนทางที่ถูกต้อง เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วทั้งสองก็จึงทำสัญญาต่อกันว่า เอาละในระหว่างทางที่เราทั้งสองเดินไปแสวงหาครูอาจารย์ผู้ที่จะสอนทางหลุดพ้นหรือทางที่จะเข้าถึงโมกขธรรมนั้นเนี่ยถ้าผู้ใดได้เห็นได้รู้อมตะธรรมก่อน ผู้นั้นก็จงบอกแก่กันแล้วกันนะ อยู่มาวันหนึ่ง พระอัสสชิซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ที่พระพุทธองค์ส่งไปประกาศพระศาสนาก็ได้เดินทางมาถึงกรุงราชคฤห์และก็เข้าไปบิณฑบาตในเมือง อุปติสสะปริพาชกออกจากอารามด้วยกิจธุระภายนอก เห็นท่านแสดงออกซึ่งปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส จะก้าวไปหรือถอยกลับ จะเหยียดจะคูแขนพับแขน จะเหลียวซ้ายและมองขวา ดูหน้าเรื่อมใส เรียบร้อยไปทุกอิริยาบถทอดจักษุแต่พอประมาณ มีอาการแปลกจากบรรพชิตที่เคยเห็นมาแต่การก่อน อยากจะทราบว่าท่านบวชในสำนักของใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน แต่ก็มิอาจถามได้ เพราะมิใช่เวลาอันสมควร จึงเดินทางตามไปอยู่ห่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ดีตั้งแต่เบื้องต้นของอุปติสสะหรือพระสารีบุตรนะครับ เห็นแล้วแทนที่ อยากจะถามตามความต้องการ แต่เวลายังไม่ใช่ ก็เลยรอโอกาสที่เหมาะสม เมื่อพระเถระได้รับอาหารพอสมควรแล้ว ก็จึงออกไปสู่ที่แห่งหนึ่ง เพื่อทำภัตกิจ ก็คือฉันข้าวนั่นเองนะครับ อุปติสสะปริพาชกจึงได้จัดปูลาดอาสนะให้นั่ง ถวายน้ำใช้น้ำฉัน และคอยเฝ้าปรนนิบัติอยู่ เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว จึงเรียนถามด้วยความเคารพว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก ผิวพรรณของท่านก็หมดจดผ่องใส ท่านบวชในสำนักของใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน และท่านชอบใจในธรรมคำสอนของใคร พระเถระเมื่อเสร็จภัตกิจและได้ยินคำถาม ดังนั้นก็จึงตอบว่า
ปริพาชกท่านผู้มีอายุ เราบวชจำเพาะพระมหาสมณะศากยบุตรผู้เสด็จออกจากศากยสกุล พระองค์เป็นศาสดาของเรา เราชอบใจในธรรมของท่าน
พระศาสดาของท่านสอนว่าอย่างไรหรือ เมื่อพระเถระได้ยินคำถามนี้ก็คิดในใจว่า
ธรรมดาปริพาชกทั้งหลายย่อมมีความเห็นเป็นปฏิปักษ์ต่อคำสอนของศาสนาอื่นๆ ควรที่เราจะแสดงความลึกซึ้งคัมภีรภาพแห่งพระธรรมอันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจะดีกว่า
จึงกล่าวว่า
ผู้มีอายุเราเป็นผู้บวชใหม่มาสู่พระธรรมวินัยนี้ไม่นาน ไม่สามารถจะแสดงธรรมแก่ท่านโดยพิสดารได้ เราจะกล่าวแก่ท่านโดยย่อๆพอรู้ความก็แล้วกันนะ
โอ้ท่านสมณะ ท่านจงกล่าวแต่เนื้อความเถิด ข้าพเจ้าต้องการเฉพาะเนื้อความเท่านั้น พระอัสสชิเถระได้ฟังคำของอุปติสสะปริพาชกแล้ว จึงกล่าวหัวข้อธรรมมีใจความว่า
เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจะ เอวังวาที มหาสมโณ ธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะตรัสอย่างนี้
นี่ก็คือความไตร่ตรองของท่านอัสสชิเถระนะครับ ซึ่งคำพูดที่ ทักทุกคำว่าผู้มีอายุผู้มีอายุหรือท่านอาวุโสเนี่ยนะครับ ก็เนื่องจากเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ คำที่พระอัสสชิได้บอกแก่พระสารีบุตรเนี่ยถือว่าเป็นแก่นแท้ของธรรม และเป็นวิธีการสอน ธรรมะแก่นักบวชนอกศาสนานะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อ พระอัสสชิกล่าวจบอุปติสสะ เพียงได้ฟังหัวข้อธรรมนี้จากพระเถระเท่านั้นก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เกิดธรรมจักษุก็คือมีดวงตาเห็นธรรมโดย คำนึงหรือนึกในใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดาเมื่อนึกได้ดังนี้แล้วจึงถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญเวลานี้พระบรมศาสดาของเราประทับอยู่ที่ไหนล่ะขอรับ
ผู้มีอายุพระองค์ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร
ถ้าอย่างนั้นนิมนต์พระคุณเจ้าไปก่อนเถิดข้าพเจ้าจะกลับไปหาสหายก่อนแล้วจะพากันไปเฝ้าพระบรมศาสดาในภายหลัง นี่ก็ ถึงขั้นสำเร็จเป็นพระโสดาบันหัวข้อธรรมที่ กล่าวง่ายๆว่าเยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโตนะครับซึ่งเป็นหัวข้อธรรมที่ตอนหลังๆนี้พระธรรมทูตทั้งหลายก็ใช้บทนี้และก็นี่คือสัจธรรมนะครับเอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ อาจารย์เช้า Channel เล่ามาถึงตรงนี้ก็กินเวลาเกือบจะยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปคงต้องยกยอดไป ในตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปดูตอนต่อไปว่าอุปติสสะโกริตะ จะทำอย่างไรต่อไปหลังจากที่ได้ฟังสัจธรรมจากพระอัสสชิเถระแล้วนะครับ ท่านที่ได้เคยดูเคยรู้มาบ้างแล้วแต่ว่าการเล่าตรงนี้ค่อนข้างจะยาวกว่านะครับแล้วก็จะพิสดารนิดหนึ่งนะฮะอันนี้คือตำนานของพระอัครสาวกเบื้องขวา ซึ่งก็จะผนวกเอาเบื้องซ้ายเข้าไปด้วยเพราะว่าตำนานของทั้งคู่นี้จะไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไปกลายเป็นอัครสาวกได้อย่างไรอันนี้เราต้องติดตามตอนต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยจะขอบพระคุณมากสวัสดีครับ